สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา อ่ะในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าปัญหาที่สำคัญที่สุดในหน้าร้อนเลยเนี่ย ปัญหาในการทำฝรั่งกิมจูหน้าร้อนที่เราจะต้องเจอแล้วก็ เตรียมรับมือไว้ มันไม่ได้ยากหรอกครับ มันไม่ได้ดูโหดร้ายหรอกอ่ะแต่ผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับว่า สิ่งที่ผมเจอในหน้าร้อนที่มัน ทำมันมีผลกระทบกับเราเวลาทำฝรั่งคืออะไร แล้วเราปรับปรุงแก้ไขได้ไหม ไม่ยากครับตรงนี้มาดู เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับกล้องแล้วกันอ่ะสำหรับเพื่อนๆคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมนะ ผมทำฝรั่งกิมจูมาตอนนี้ก็น่าจะเข้าปีที่เก้าแล้วแหละครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยไม่แน่ใจว่าแปดหรือเก้า แต่แปดบวกแน่นอน แนวทางการทำของผมก็คือ ผมไม่ใช้สารเคมีโดยตรงกับต้นฝรั่ง คือจริงๆทั้งสวนผมก็ปลอดสารทั้งสวนนั่นแหละ เพราะว่า อ่าผมชัดเจนครับในส่วนตรงนี้ มาดูครับว่า ฝรั่งกิมจู ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในส่วนของหน้าร้อนมีอะไรบ้างขออนุญาตสลับกล้องครับ เพราะตรงนี้แบบนี้ถือไม่ถนัดเลย อ่ะดูครับฝรั่งกิมจูผมสภาพ ผมชอบแบบนี้ครับ แบบเหมือนกองขยะนี่แหละ มันคือรายได้ผมในส่วนของฝรั่งตรงนี้ หน้าร้อน สิ่งที่จะต่างจากฤดูอื่นๆก็คืออากาศที่มันร้อน แล้วก็ความแห้งแล้งนี่แหละครับ ผมพูดไม่ได้พูดอ้อมนะ ผมพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพว่าหน้าร้อนมันต่างจากหน้าอื่นเพราะว่าความร้อนของอากาศ แล้วก็ ความร้อนแดดแรงอะแดดแรงความร้อนสูง ทีนี้สิ่งที่จะตามมาก็คือ ถ้าความร้อนมากๆ มันทำให้อะไร มันทำให้การรดน้ำต้องหนักขึ้น เพราะว่าส่วนหนึ่งพืชต้องการอาหาร เยอะขึ้น ต้องการน้ำที่มากขึ้น เพราะว่าน้ำที่รดบางทีเขาก็ซึมออกระเหย มีพืชอื่นช่วยช่วยดูดกินด้วย น้ำต้องลดให้หนักกว่าเดิม เพราะว่าอะไรครับ ไม่อย่างนั้นฝรั่งเพื่อนๆที่ไซส์นี้เนี่ยไซส์ใหญ่เนี่ยที่กำลังจะเก็บเนี่ยเขาจะฝ่อ ฝรั่งฝ่อไม่ใช่ฝรั่งเนื้อฟูนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมเตือนเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เขาทำประจำอยู่แล้ว เขาก็รู้อยู่ครับว่าเรื่องแค่นี้ บางคนก็แค่นี้เอง เอามาพูดทำไมสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่เคยปลูกหรือเป็นมือใหม่สำคัญครับ เพราะว่า ถ้าเราห่อเยอะเหมือนผมอย่างเงี้ย แล้วเป็นไซส์ใหญ่ๆ ไซส์ที่กำลังจะเก็บ ของผมจะเก็บประมาณ สี่ห้า ลูกโล อันนี้ลูกเป็นรอยแบบนี้ เพราะแบบนี้ผมพามาดู อืมเพราะตอนตอนเล็กๆเขาเป็นแบบนี้ นี่ เขาเป็นแบบนี้เห็นไหมครับห่อไปก็เป็นแบบนี้ อืม ดังนั้นรอยตรงนี้ ก็เกิดจากตั้งแต่ลูกฝรั่ง ไม่งั้นฝรั่งฝ่อแน่นอนครับ ฝรั่งจะฝ่อแล้วพอเราขายไปเราจะเสียลูกค้าเลยนะ ฝรั่งฝ่อคืออะไร เวลาเราเดินดูเลยนะครับ กดตรงนี้ดู นุ่มๆ เหมือนมีฟองน้ำข้างในเลย นั่นนะฝรั่งฝ่อแล้ว แก้ยากถ้าฝรั่งฝ่อรดน้ำไปไม่รู้ว่าจะฟื้นคืนหรือเปล่าดังนั้นเวลาเพื่อนๆทำฝรั่งในฤดูร้อนรดน้ำให้หนักกว่าฤดูปกติเลยอย่างฤดูปกติเพื่อนๆรดสองชั่วโมงฤดูร้อนรดสามผมใช้แบบนี้ครับอย่างตอนนี้ผมรดทีละสามชั่วโมงเลยนะ อากาศบ้านผมตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สามสิบแปดองศาช่วงกลางวัน ร้อนฝรั่งผมไม่ห่วงผมห่วงผักสลัดที่ผมอยู่นู่นห่วงเขาเฉาเพราะว่าอากาศปีนี้ร้อนมาก แล้วทีนี้ รดน้ำให้พอ ส่วนรดน้ำเช้ากลางวันเย็นตอนไหนรดได้หมดผมไม่เคยรดเช้ากับเย็นเลยผมรดแต่ช่วงอากาศร้อนเพราะเวลาผมน้อยผมต้องไปส่งผักผมต้องกว่าจะกลับมา ถึงจะได้รดก็สี่ห้าโมงไปถึงบ่ายสามนะฮะเพราะว่าการรดน้ำของผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง พวกมะพร้าวเนี่ยรดตลอดอยู่แล้วครับหกชั่วโมง ผมจะแบ่งโซนตรงเนี้ยไอ้ผลไม้รวมข้างล่างผมรดชั่วโมงหนึ่ง ฝั่งนู้นสองชั่วโมงอันเนี้ยสามชั่วโมง พวกไผ่ผมรดแค่สองชั่วโมงครับแต่ว่าฝรั่งเนี่ยรดสามชั่วโมงเพราะช่วงเนี้ยผมห่อเยอะ ถ้ารดน้อยฝรั่งผมมีโอกาสฝ่อฝรั่งผมมีโอกาสร่วงเออน้ำไม่ถึงมีอีกนี่ด้วย ถ้าน้ำไม่ถึงในฤดูนี้นะครับ ฝรั่งจะร่วงเลยร่วงร่วงร่วง ร่วงได้เหมือนกันครับถ้าน้ำไม่ถึงฝรั่งร่วง ดอกร่วง ลูกร่วงดอกร่วงร่วงง่ายมากฤดูร้อนเนี่ยจริงๆฤดูร้อนเนี่ย ลืมเลยอ่ะเดี๋ยวพูดให้ให้ฟังเลยนิดนึง ปัญหาหน้าร้อนเลยก็คือฝรั่งในร่วง อย่างแรกเลยก่อนที่จะฝ่อนี่คือเขาร่วงมีดอก ออกดอก บางทีร่วงแต่ไซส์นี้เลยนะเนี่ยร่วงเลย ไม่ถึงไซส์นี้ด้วยซ้ำจะร่วงก่อน ร่วงตั้งแต่ออกดอกนั่นคือน้ำไม่ถึงนะครับเพื่อนๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝรั่งร่วงฤดูร้อนคือน้ำไม่ถึง ตรงนี้เพื่อนๆดูเอานะถ้าคนใดเจอปัญหาอยู่หรือห่อแล้วร่วง นั่นก็เหมือนกันครับ น้ำไม่ถึงและอีกอย่างหนึ่งคือห่อลูกเล็กเกินไป ในฤดูร้อนเนี่ยห่อลูกเล็กเกินไปไม่ได้นะครับร่วง ร่วงเลยเขาจะร่วงของผมอาจจะมีมั่งเพราะตอนแรกๆผมห่อลูกเล็ก นี่มีเหมือนกัน นี่สีเท้ายังรู้พลาด นี่ ร่วงผมห่อลูกเล็กเกินไป ร่วงเหมือนกันครับ นี่ก็คือหนึ่งในปัญหาที่ ทำให้ฝรั่งร่วง ก็คือ น้ำน้อยเกินไปหรือห่อลูกเล็กเกินไปเหมือนผมเมื่อกี้นั่นคือผมห่อลูกเล็กเกินไป อ่าสำคัญครับเพื่อนๆดูนะดูเป็นแนวทางไว้เพราะว่ามันสำคัญจริงๆถ้ารดน้ำไม่ถึงในช่วงที่ฝรั่งลูกใหญ่ฝรั่งก็ฟออีกอันเนี้ยแย่กว่าฝรั่งร่วงอีกคือเราห่อจนจะได้ขายอยู่แล้วสุดท้ายมาฝ่อ ขายได้ไหม ขายได้มันเป็นการยัดไส้ มันไม่ดีหรอกครับ มันจะส่งผลในอนาคตของเรา มันทำให้ อ่า ไม่เกิดการซื้อซ้ำ พอไม่เกิดการซื้อซ้ำ แล้วปากต่อปากคนนะ สมมุติสวนผมนะ สวนกิติธรา ยัดไส้ฝรั่ง สวนกิติธรา ส่งฝรั่งฝ่อมา สวนกิติธรา เอาฝรั่งลูกขี้เหร่ปนกับลูกสวยมาขาย รอบหน้าใครจะซื้อผมครับ ไม่มีหรอกครับ ดังนั้นเพื่อนๆดูดีๆนะครับ ในช่วงหน้าร้อนเนี่ย รดน้ำให้ถึงเลย ปุ๋ยก็คือใส่สม่ำเสมออยู่แล้ว มันสำคัญที่น้ำ เพราะว่าอากาศที่ร้อน น้ำก็ต้องเยอะ แต่ข้อดีของหน้าร้อนก็คือฝรั่งจะหวาน หวานเพราะว่าเราคุมทุกอย่างได้ คุมน้ำ คุมปุ๋ยได้ แล้วที่สำคัญหน้าร้อน แดดเพียงพอ แดดแรงๆเนี่ย แดดเยอะๆเนี่ยฝรั่งชอบ ดูครับ ไม่ใช่ว่าฝรั่งที่ไปนอนอาบแดดนะ ฝรั่งผมนี่แหละ อืม ออกดอกออกผลมาแบบดีกว่าฤดูปกติ อืม ถ้าไม่มี ผมไม่เคยลังเลครับ ทุกคลิป เห็นผมเด็ดเลย ที่เด็ดออกนี่ก็คือเขาไม่มีดอก เนี่ยเขาไม่มีดอก ไม่ต้องเก็บไว้ครับ เจอก็เด็ดไปเลย นี่แบบนี้ คลิปผมอาจจะนอกเรื่องมั่ง แต่ว่าคือบางทีเห็นนะ ผมจะขัดหูขัดตา ผมก็เอาออกเลย แบบนี้ อย่างนี้ นี่ครับ ง่ายๆครับ ดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆ นำไปปรับใช้ในส่วนของสวนตัวเอง เพราะว่าสวนแต่ละคนนั้นปัจจัยแวดล้อมต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นอากาศ อุณหภูมิ แสงแดด อ่า น้ำที่ใช้รด สภาพดิน ต่างกัน อาจจะทำมาไม่เหมือนกัน แต่อย่างน้อย เอาข้อมูลเหล่านี้จากผม หรือจากเพื่อนๆคนอื่นที่เขาทำคลิปให้ดู ไปปรับใช้ในส่วนของสวนตัวเอง มันจะเป็นประโยชน์กับเรามาก ในส่วนตรงนี้ครับ ประสบการณ์สำคัญจริงๆ เพราะกว่าจะมาถึงวันนี้อย่างผมเนี่ย ฝรั่งอายุ แปดเก้า ปี ดูครับ ลูกยังดกอยู่เลย สำหรับผม ผมก็มองว่าดกนะ แต่ว่าถ้าเป็น สามสี่ ปีดกกว่านี้เยอะ แต่นี่อายุเยอะแล้ว ได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ อย่างน้อยเขายังมีรายได้ให้ผม ถามว่าคุ้มไหม คุ้มเกินคุ้มครับ เมื่อก่อนผมทำนา คันนายังอยู่เลย นี่ ถ้าทำนานาตอนนี้ก็อย่างนั้นครับ นู่น นี่เหมือนข้างๆครับ นี่ทำนาก็ คือมีพื้นที่เหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่เรามีอยู่ แต่ถ้ามาทำแบบนี้ดูฮะ มีผลผลิตมีรายได้ อ่ะ นำไปปรับใช้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆในส่วนตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สายแล้วผมไปส่งผักก่อน